สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมลูกไก่ต๊อก ลูกไก่ไข่ แล้วก็ลูกไก่บ้านนะครับ ไก่พื้นเมืองนะครับ อายุได้สามสัปดาห์นะครับ นี่ครับก็แข็งแรงกินเก่งทุกตัวนะครับ สำหรับลูกไก่วัยสามสัปดาห์นะครับ ผมก็จะให้อาหารโปรตีนไม่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี ปลายข้าวเข้ามาเสริมนะครับ ที่จริงแล้วถ้าอยากให้โครงสร้างดีๆหน่อยก็ ให้เป็นอาหาร ไก่แรกเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ต้องให้ปลายข้าวก็ได้ แต่ของผมต้องการฝึกไก่ต๊อกให้เขากินปลายข้าวให้เป็นนะครับ เพราะว่า เลี้ยงสักพักผมก็จะปล่อยพื้นนะครับ ให้เขาฝึกกินเองนะครับ นะครับก็ นะครับลูกไก่ต๊อกมีหลายตัวนะครับ ท่านใดสนใจนำไปเลี้ยงก็ลองสอบถามมาได้นะครับ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า สาม เก้า นะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า สาม เก้า เบอร์เดียวกันนะครับ สำหรับน้ำนะครับ ผมก็จะให้เป็น น้ำสะอาดนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ผสมยานะครับ ก็เว้นสักประมาณ สองอาทิตย์นะครับ แล้วค่อยให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ก็สวยๆนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ ลูกไก่ต๊อกก็จะมีสีลายจุดนะครับ สีพื้นฐานนะครับ แล้วก็ สีม่วงดำนะครับนี่ครับ ก็มีสองสีนะครับ แล้วก็ White Leghorn สีขาวนะครับ White Leghorn ก็จะเป็นไข่สีขาวนะครับ แล้วก็ไก่พื้นเมืองผมมาฝากเอาไว้นะครับ พอดีกรงอนุบาลเต็มนะครับ นะครับก็เลี้ยงง่ายกินเก่ง มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็ลองสอบถามมาได้นะครับ หรือ ใกล้เคียงพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถนัดรับนะครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้ก็ได้นะครับฟรีค่าส่งนะครับ แต่ต่างจังหวัดจะมีค่าส่ง เพราะว่าใช้บริการรถขนส่งนะครับ ไก่ชนนะครับ ก็ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนแล้วค่อยส่งนะครับ นะครับ ให้ดูสวยๆนะครับ นะครับ ก็ รุ่นนี้ผมยังไม่ให้หญ้าพวกหญ้าสับนะครับ เพราะว่าให้เขากินอาหารให้แข็งแรงก่อน ให้โครงสร้างใหญ่ก่อนค่อยจะเสริมเข้าไปนะครับ นะครับ ก็ลอง นำไปเลี้ยงดูนะครับ ท่านใดมีรีสอร์ทหรือโรงแรมนะครับ ไก่ต๊อกก็สามารถนำไปเลี้ยงได้ อย่างเช่นบ้านสวนอย่างนี้นะครับ ก็สวยๆนะครับ แข็งแรงทนโรคไม่เป็นโรคนะครับ ไม่ไม่ป่วยง่ายนะครับ ไก่ต๊อกแทบจะไม่ป่วยเลยนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนเขามีสัญชาตญาณ สัตว์ป่านะครับ จะแข็งแรงหน่อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ ที่ใต้คลิปนะครับ ปุ่มสีแดงๆนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ